เริ่มต้นขบวนด้วยวงโยธวาทิตนำขบวน จากโรงเรียนเมืองตะลุงพิทยาสรรค์ครับ วงโยธวาทิตจากโรงเรียนเมืองตะลุงพิทยาสรรค์ครับอำนวยการฝึกซ้อมโดยนายไทยรัฐวงทองผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองตะลุงพิทยาสรรค์ครับ ซึ่งน้องๆได้ผสมผสานเอกลักษณ์ของความเป็นไทยด้วยการแต่งกายนะครับของทีมงานวงโยธวาทิตครับ ร่วมกับการเดินขบวนเป็นพาเหรดของวงโยธวาทิตนะครับ ที่มีความทันสมัยและมีความเป็นสากลครับน้องๆได้มีโอกาสในการฝึกซ้อมและมีโอกาสเข้าร่วมการแข่งขันครับ ทั้งในระดับพื้นที่นะครับและระดับชาตินั่นเองครับ นี่คือหนึ่งสีสันที่เป็นส่วนร่วมของ Colors of บุรีรัมย์ 2568 นะครับ และสงกรานต์ประเพณีวิถีคนบุรีรัมย์ครับ